สวัสดีค่ะเซลปูเป้นะคะ วันนี้ก็เราจะออกไปพบลูกค้าที่บ้านกันค่ะ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยได้ทักมาที่เพจ Honda พระนครสาขาบางชันของเรา ซึ่งลูกค้าเนี่ยแจ้งความประสงค์ว่าต้องการรถแจ๊สแต่ไม่สะดวกเข้ามาชมรถที่โชว์รูมเป้ก็เลยจะเอารถทดลองขับคันนี้ค่ะ ไปให้ลูกค้าชมกัน
ก็อันดับแรกเลยคือราคาประหยัดราคาถูกดีค่ะ แล้วก็เอ่อ ตัวเนี้ยวิ่งเหมือนใช้น้ำมันน้อย วิ่งได้ไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คล่องตัวเวลาขับขี่จอดรถ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือเดินทางต่างจังหวัดบรรทุกของได้เยอะ เพราะเรามีลูกเล็ก เราก็แบบสัมภาระเยอะอะค่ะ ก็สามารถข้างหลังเนี่ยมันสามารถพับเบาะแล้วก็บรรจุของได้ค่อนข้างเยอะมาก ประมาณนี้แล้วก็รูปโฉมก็สวยงามด้วยค่ะ ภายในก็ดูกว้างนั่งสบายเด็กๆชอบ ก็ถ้าพูดถึงความประทับใจนะคะ ค่อนข้างประทับใจมาก เพราะว่าแจ๊สเนี่ยสะดวกสบายคล่องตัวประหยัดน้ำมัน แล้วก็โอเคค่ะ โอเคทุกอย่างเลย คันนี้เป็นคันที่สองแล้วค่ะ คิดว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยจริงๆที่มาเป็นครอบครัวฮอนด้า
และนี่ก็คือเรื่องราวของ Honda Jazz ในวันนี้นะคะ สวยแบบมีสไตล์ในแบบฉบับของ Honda Jazz ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะชมรถนะคะ สามารถติดต่อทักหาเราได้ที่เพจพระนคร Honda สาขาบางชันค่ะ หรือจะสามารถ walk in เข้ามาที่โชว์รูมก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ